คั่วพริกอีกแล้ว คนไทยเราอ่ะมามันก็ต้องกินน้ำพริกแม่นบ่ ปาริดานี่แหละเป็นคนชอบกินน้ำพริก น้ำพริกผักน้ำพริกผักมีความจำเป็นต้องกิน ใหม่ไปบ่ จะได้หอมๆเนาะ พริก คั่วหรือพริกเผาเนี่ย เขาบอกว่าตำตอนร้อนๆเนี่ยมันจะแหลกเร็ว ปาริดาใส่เกลือกับผงชูรสไปเลย <laughs> เต็มเหนียวเต็มเหนียว มาค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะกินข้าวผักน้ำพริกกันนะ เพิ่งตำน้ำพริกเมื่อกี้ ของหวานเราวันนี้คือกล้วยอืมมาโชว์หน้าหน่อยดิโชว์หน้าหน่อยดิ เออพอได้เห็นหน้าเห็นตากันเนาะ อืม ไส้กรอกลมควัน หนังกรอบ ของโปรดของปาริดา อืม คู่ตู้เย็น น้ำพริกปลาทู หอมหอม มันก็หวานนะ ไล่หวัด บ้านปาริดาที่โคราชเรียกผักชีใบยาว ในกรุงเทพเขาเรียกผักชีลาว กินผักนี่ไม่ต้องกินกับมือเนาะมันจะได้ม้วนผักได้ง่ายๆหน่อย เวลาเรากินผักคำโตๆอ่ะถ้ากลืนยากก็เติมน้ำลงไป เออ นะ เราจะได้กินผักได้เยอะขึ้น เติมน้ำพอมัน เออมันลงคออ่ะเนาะ อืม ก็กินผักบ้าง วันนี้ผักเยอะหน่อย บางวันก็ผักก็ไม่ค่อยมี อะ ได้เวลา กินกล้วยให้เพื่อนบางคนดูแล้ว ถ้าหัวท้ายยังเขียวนี่แปลว่าสุกแบบ แต่ยังแข็งๆอยู่นะ สุกเนื้อแน่น อืม แต่ถ้าเหลืองหมดทั้งลูกนี่คือสุกสุกเต็มที่ อืม นะ แต่ถ้าความเขียวมากหน่อย อันนั้นก็อาจจะแบบ อืม สุกแต่ยัง ยังยังเนื้อแข็งมาก ไม่ไม่ไม่ควรจะกินเป็นกล้วยสุก อืม นะ มันเป็นวิธีการเลือกกล้วย เออ ไรดานี่เออสุกมากสุกน้อยกินได้หมดอยู่แล้ว เป็นคน ชอบ อืมอืม โอ้ <laughs> sorry เออก็ให้ปาริดาลาไปก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้านะคะ คอยดูว่าปาริดาจะเอาอะไรมาให้ดู ดูเพลินๆ ดูเพลินๆ <laughs> นะ เราก็เพลินไปด้วยในชีวิตประจำวันเนี่ย เรากินอะไรต่อมีอะไรเนี่ย ก็ก็กินอยู่ประมาณนี้ค่ะนะ เป็นชีวิตประจำวัน เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. Have a nice day. See you next video. Bye bye.